ผมได้สูตรใหม่ในการเล่น sniper มาครับ อย่างเกรียนแล้วก็โคตรจะโกงเลย พอดีได้ไปดูทีม Falcon แข่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ปกตินักแข่งเขาจะใช้ snipe คู่กับ snipe ใช่ปะ AW คู่กับ AW AW คู่กับ Barrett อะไรแบบนี้ แต่ว่าลิมิตไม่ครับ ลิมิตใช้ AW คู่กับ AC80 แล้วยิงล้มเอาล้มเอา ผมเลยอยากจะลองบ้าง ปรากฏว่าเฮ้ย สูตรนี้แม่งไม่ธรรมดาทีเด็ดเลยฮะ โหดจริงครับ โคตรเกรียน จะเกรียนอย่างที่ผมบอกไหมเดี๋ยวนี้จะมาเล่นให้ดูกันแล้วกันสักเกมนะครับผม แต่ว่าก่อนที่เราจะรับชมคลิปครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กดไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วก็สายเติมเนี่ยฝากสนับสนุนสปอนเซอร์ของผมด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยก็แล้วกันนะฮะ ถ้าพูดถึงโนหนึ่งเรื่องเติมเกมแล้วก็ต้อง Richman Shop เท่านั้นครับ เติม Free Fire โคตรจะถูกฮะ เริ่มต้นเพียงแค่ 12 บาทเท่านั้น มีทุกแพ็คทุกราคาให้เติม แถมมีโปรลดหนักจัดเต็มตลอดด้วยนะครับ ถ้าเราเติมที่เว็บ Richman Shop เนี่ย หลังเติมมีเงินคืนนะ เพื่อที่จะสะสมนะครับ เอาไว้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งหน้าได้อีก อยากเติมออนไลน์ก็ทำได้นะครับ มีทีมแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงครับ อยากสัมผัสความคุ้มค่าเราต้องมาเติมเงินที่ Richman Shop เท่านั้นนะฮะ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
แน่ยังไม่กดไลค์ใช่ไหม กดก่อน เดี๋ยวจะโชว์ snipe โหดๆให้ดู <laughs> มาในวันนี้เรามาเล่นนะครับสูตรลิมิตจากทีม Falcon พอดีได้ไปดูแข่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วแม่ง
Okay.
snipe แม่งอย่างโหดเลยครับ ตอนแรกผมก็คิดเอ๊ะ อีกกระบอกหนึ่ง snipe อะไรวะน่ะ skin อะไรวะ ดูไปมาเอา AC80 นี่หว่า แล้วแม่งอย่างโกงครับ ยิงล้มเอาล้มเอา ขนาดนักแข่งด้วยกันแม่งยังป้องกันไม่ทันอ่ะ คิดดูความโกงอ่ะ
ได้ปืนแล้ว
นักแข่งแม่ง reflex เร็วขนาดไหนนะภาษาอะไรกับคนใน rank ใช่ปะผมลองเล่นละแม่งโหดจริง <laughs> หาเหรียญเปิดตู้ก่อนเลยก็แล้วกัน เพราะว่า snipe มันไม่ drop ตามบ้านนะ หาเหรียญเปิดคลังก่อน ครบละ 1,000 ไป
ไปที่คลังแสง
เปิดตู้เลยก็แล้วกัน ต้องเป็น AWM เท่านั้นนะครับ ปืนอื่น damage มันไม่แรงนะ 2 เม็ดอาจจะยังไม่ตุย ไปฮะ เดี๋ยวเราไปคลังก่อนเลย
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
สวย แม่งไม่เป็น AWY วะ ถ้าเป็น AWY นี่คือแบบแรงด้วยนะ damage ไปเฮ้ย ข้างบนมีที่เหยียบวง มีคนเหยียบไปด้วย แต่ว่ามันก็อาจจะล่อตีนิดนึงนะวงเนี้ย เพราะว่ามันเห็นกันทั้ง map ว่ามีคนอยู่ตรงนี้
อยู่นี่
เอาที่จุกมาด้วย เข็มชุบไม่สำคัญเพราะว่าเราขาแข็งอยู่แล้ว ทุย น่าจะมีตัวนะ เพราะว่ามันเดือดทุกเกมอะที่พีคนั่นไง แม่งมีตัวลงละ ยังต่ำ2ตัวเพราะว่าต้องมีตัวชุบโหแล้วเพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยลงอีกตัวแล้วเพื่อน ตรงหินนั้นตัวหนึ่งนะ เพื่อนผมตามมาละ อุ้ยไม่โดนหัว ดาวไปดิไปดิ ยิง snipe โดนปุ๊บ AC รอได้เลยครับหรือเพื่อนโดนอีกทางซ้าย เนี่ยข้อดีจุดอับสายตาอย่างโดนใบไม้เงี้ยมันล็อกไงใช้ AC ล็อกเป้าได้ snipe มันไม่ล็อก อันนี้ไงเป๊ะ ดูความโกงครับ snipe ปุ๊บสับ AC มาปุ้งตุย2เม็ดตุยแน่นอน
Double kill.
นี่ไงมือครบระดับตำบล <laughs> เรียบร้อย
Triple kill.
ตุยไป 3เหลือ1ยังไม่หมดตีนะครับยังดาวอยู่เห็นปะผมบอกแล้วมันโกงโกงจริง ลองไปเล่นกันดูนะใครที่เล่น sniper อะ ไอ้กล้องนี้มันมีประโยชน์ที่อะไรวะผมเห็นส่องไปก็เท่านั้นนะเท่ากับ scope 4เลย เพื่อนยิงใครวะ ข้างล่างหรือเปล่าดาวไปละสวยเดี๋ยวเราเล่นข้างบนนี้แล้วกัน นี่ไง เฮ้ยอะไรอะกด scope แม่งไปโดนอะไรวะนะ เดี๋ยวสวย ข้างบนเมียเพื่อน ดาว
Quadra kill.
ดาวสองมาดิ แต่ไหนพี่ก็ไม่ธรรมดาน้อง
Unstoppable.
แล้วเราเอา combo เดียวกับ limit มาเลยนะวันนี้ ลงมาชุบเลยเพื่อนเดี๋ยวเราครบให้ ชุบได้ไหมวงไม่น่าจะยังไม่น่าแรงนะเรามีตัวเพื่อนระวัง2ตัว ดาว เฮ้ยแม่มันมีเข็มชุบอ่ะ ไม่รอดเลยมันรอดเลยมาชุบดีกว่าเอาเพื่อนเท้าขึ้น จะครบให้เพื่อนหลังหลัง เฮ้ยหลัง <laughs> แม่งเอ้ย มา นะทุกคนนะ ดูดิ ถ้าสไนแบบแรงๆกว่านี้วะ แต่วงมันน่าจะแรงแล้วแหละถ้าชนอะ ไปก่อน วงชนแล้วมันจะแรงนะวง3วง4แล้วนี่7คิวแล้วครับหายละ วงแม่งนิดเดียวเองขอปัญญาแป๊บนึงนะ โอ้ขวาก็มีซ้ายก็มี โอ้ โหวงแรงแล้วไม่รอดว่ะทุกคนไม่รอดไม่รอดจริงๆ ดูดิ มันบีบแรงจังวะ เกี่ยวไม่ได้หนึ่งตัวก่อน มาเดี๋ยวเราเปลี่ยน skin บ้างนะทุกคนนะ
Okay.
อุ้ย damage 2น่าจะแรงใช่ปะอ่ะลองตัวนี้แหละ ลองดูครับเดี๋ยวลองตัวเขียวบ้างนะทุกคนนะมาเดี๋ยวผมแถมอีกเกมหนึ่งก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะเกมเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย
Okay.
<laughs> วงแม่งแรงเกินเข้าวงช้าไปหน่อยแล้วมันเยอะจังอะหอดูดาวอะลงล่างนี้ก่อนแล้วกันนะลงล่างนี้ก่อนหอดูดาวแม่งเยอะเกินเดี๋ยวเราค่อยโดดไปตุ๋ยมันเราได้ snipe กับ AC ก่อน
ได้ปืนแล้ว
เฮ้ยเอาเพื่อนเหรอ เฮ้ยมีตัวลงตรงนี้ด้วย อุ้ยเยอะเลย เอาหนึ่งเพื่อน เอาสองเอาสอง เนี่ย3ตัวตรงนี้กระสุนหมดพอดีด้วย
Double kill.
สวย
Triple kill.
มีปะถ้ามีก็เข้ามาแค่นั้นแหละ ไม่ได้วันเนี่ยเราได้ลูกซองด้วยเนี่ยยิงกันข้างบนครับเดี๋ยวนะเนินเขาเพื่อนเนินเขากำลังขึ้นกำลังขึ้นเจอสกาเลอร์พี่หน่อยน้อง ดาวข้างบนหนึ่ง ดาวหนึ่ง นะตัวนี้มันปืนอันนี้มันเลือดไม่ได้ไหลเร็วนะ เพื่อนผมโดนลัดไปละ ลัดค่าขอหัวหน่อย ยี่นิดเดียว เดี๋ยวเราถอยก่อนแล้วกันนะไปสุสานครับไปฟาร์มคงฟาร์มของก่อน AC มันมีขายอยู่นะสวย ซื้อ snipe ไปเลย ไปเดี๋ยวเราโดดไปเลยครับ ฟึบ กดดีไหม ไอ้โดดไม่เคยตรงเลยเป็นไรวะเนี่ย แม่งเอ้ย ข้างบน เอ้า น้องมันดาวมันดาวแต่ว่าผมลัดไม่ทันเดี๋ยวนะผมซื้อนี่ก่อน ซื้อไอ้บอเปียบ มา อุ้ยเดี๋ยวเอานก survey ดีกว่าเอานก survey ดีกว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างวะ อยู่ตรงไหนจ้านี่ไงหนึ่งตัวบึ้มก็ให้โดนไป50 damage พี่อยู่นี่จ้าสกาเลอร์ไปพี่อยู่นี่จ้าโคตรเกรียนอ่ะ โคตรเกรียนอ่ะ AC80 นี่ตัวหนึ่งนะข้างบน เฮ้ยกูนอนเพื่อ ดูปุ่มยิงกับปุ่มนอนผมแม่งอยู่ใกล้กัน ปุ่มยิงเบลเลอร์ปุ่มนอนนิดเดียวไปโดนปุ่มนอนเจริญเจริญ
Unstoppable.
น่าจะเหลือตัวเดียวนะมันชุบเพื่อนแล้วยังไม่รู้นะครับ ขอไปดูมันหน่อยละกันขอไปค้างสักนัดได้ไหม
ที่คลังแสง
ได้ แล้วพันยาอะไรเนี่ยยังไม่ทันได้ยิงมาเลยนะเนี่ย พันปักษา แม่งโคตรแรงพันปักษา damage 100เลยนะผมเคยทำอ่ะ โกงมากนะครับ เฮ้ยไม่ใช่มันตรงนี้ตักบันได เฮ้ยเอา ไอ้วอลไม่ติดเฉยเลยเอาแม่งไปกดโดนตะไคร้เลือดเอา ยิงกูได้ไง <coughs> เอ้ยสวยมันสวย มาผมเอาจริงละเราไปตรงนี้นะทุกคน มีคนเหยียบไว้ไม่เสร็จเดี๋ยวเราไปเก็บ AWM เศษซากเหลือจากคนอื่นไม่ค่อยมีคนใช้หรอก อุ้ยอุ้ยถึงกับน็อกถึงกับน็อกเลย เลยแล้วกันครับ เพราะว่า AWM มันอยู่ด่านสุดท้ายพอดีใช่ไหม อยู่ช่องสุดท้ายพอดี มันเอาแค่เกาะสี่แล้วมันก็ไปเลยเฮ้ยอะไรอะผมเพิ่งเหยียบเหรียญเพื่อนดาวอีกแล้ว
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เฮ้ยอย่าบ่นอย่าบ่นเพื่อนแม่งอุตส่าห์ชุบมึงออกมานะเนี่ย <laughs> มึงก็ตุยมันก็แหละเติ้ลเอ้ยผมเจอ เอเจนี่มันไม่แรงว่ะ ไม่แรงว่ะแล้วมันว้าไปตรงนี้ มีตัวยิงหลังทุกคนเมื่อกี้ ไม่แรงเลยอะ SKS อะ ดาวไปดิ นี่ต้องเจอแบบนี้ ผมซื้อ AC ก่อนแล้วกันครับ
Killing spree.
มันมีอีกตัวหนึ่งนะ คนละตัวกันนะครับตอนแรก เหมือนแม่งจะปล่อยอันนี้มานะไรเดียนอ่ะผมหนีก่อนครับท่านผู้ชม ไม่รู้กี่ตัวนะครับน่าจะตีหนึ่งเลยหรือเปล่าขอตั้งหลักไกลๆก่อน เพราะวันนี้เราเป็นมือ sniper แต่ว่าเพื่อนแม่งไม่ตามเราเลยแม่งปล่อยผมฉายเดี่ยวอยู่คนเดียวเนี่ยเฮ้ยมีหลังวะมีหลังตัวนึง ข้างบนเหรอข้างบนจริงด้วย ไอตัวเมื่อกี้แน่เลย ตัวที่วิ่งใส่ผมเมื่อกี้แน่เลยมันห้าวจัดเลยแล้วมันเล่นเป็นนะไอตัวเนี้ยแป๊บนึง โอ้ยเอาเพื่อนไกลๆเพื่อนเพื่อน ตายมันซับเออสวย มาชุบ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 ก่อนชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน ชุบก่อนอันยัง รอดไหมเพื่อนเลย <laughs> จะรอดไหมวะเนี่ยปัญญาก่อนใจเย็น มี snipe ปะในคลังมี snipe ปะ ลองหาดูทุกคนแป๊บนึง เฮ้ยแล้วเพื่อนโดนแล้วแป๊บนึงเฮ้ยสวย snipe ABY ด้วยมาดิ snipe เขียวครับเดี๋ยวลองเล่นดู damage 2ระยะ1นะตัวนี้ เฮ้ยมีตัวเพื่อนข้างล่างเรา เพื่อนเห็นเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าผมเห็น นี่ไง การเริ่มก่อน ดาวอุ้ยยังโกงเกรียนเกิน
Killing spree.
นักแข่งแม่งยิงไปได้ไงวะยิงหัวขนาดตอนวิ่งอยู่แม่งก็ยิงหัวขับรถก็ยิงหัวแล้วเพื่อนมันอ้อมไปไหนวะน่ะ วงมันอยู่ฝั่งนี้เพื่อนอ้อมไปทางไหนเอามันยิงใครไม่รู้เอาล่วงเลย ถึงกับล่วงเลยเพื่อนกู ดาวให้เอาเพื่อนบังทำไมอ่ะ ยิงไม่โดนเลยเนี่ย โอ้ กลับร่างไอเติ้ลแล้วตอนนี้ผมกลับร่างไอเติ้ลละเข้าวงก่อนเพื่อนเข้าวงก่อนผมว่าเข้าวงก่อนดีกว่า สองคนแล้วอะแต่ข้างหน้าน่าชุบได้นะถ้าไม่มีเจ้าที่เฮ้ยเสียงขวานะเพื่อน เสียงลงรถ ใช่ปะ อ๋อนู่นตรงไอ้วอ สกัดเรือไปก่อน เฮ้ยนี่ไงว่าแล้วมีตัวจริงด้วย แล้วเพื่อนกูวิ่งไปได้ไงวะ ลงมาแล้วทุกคน แม่งไม่ชาร์จกูด้วยกูไม่มีปืนชาร์จอ่ะ หายละเอาลูกไฟปีนะ ให้มันตาย มีตัวยิงมันครับ แม่งผมโดนลูกไฟตัวเองใช่ไหมเนี่ย มันโดนตัวเองได้ด้วยใช่ปะ เดี๋ยวละ ยกเสา ให้เปิดก่อนเลยแม่สาวน้อย พี่ให้เปิดก่อนเลยแล้วตอนนี้วงน่าจะแรงแล้วถ้ามันบีบอีกนะวงก่อนหาแล้ว หาแล้วเหลือคนเดียวปะเนี่ยอ๋อเพื่อนชุบไปแล้ว เทิงละ ทิ้งไปตัวนึง โอ้ย แม่งสูตรนี้แม่งเกรียนจริงว่ะ มือ sniper ลองเล่นได้นะสูตรเนี้ย เราจะรู้ถึงความเกรียนโคตรโหด โดดบนหลังคานี้ง่ายๆเอาอีกแล้วเอา อะไรของผมเนี่ย แม่งโดดไม่แม่นเลยอะไรวะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอพันยาก่อนเลยอันดับแรก เหมือนมันจะอยู่ฝั่งเพื่อนนะครับบนชั้นลอยไม่รู้มีหรือเปล่านะแต่ผมขอขึ้นชั้นลอยเลยแล้วกัน เจอแล้วเพื่อน ขอแอคหน่อยละกัน สูตรนี้แม่งโหดจริงนะผู้ชมลองเล่นกันได้นะครับ sniper กับปืน AC80 จริงๆผมเล่น snipe ไม่เก่งนะยิงไม่แม่นอย่างที่เห็นอะยิงไม่ค่อยแม่นแต่ว่าผมลองเล่นจนแบบพอจะยิงได้แล้วอะแล้วเล่นคู่กับ AC แม่งอย่างโกงครับโกงจริง